ในอนิเมะมหาเวทผนึกมารตอนที่ 262-2 นั้น กฎเกี่ยวกับเทคนิคคำสาปได้ซับซ้อนมากขึ้นไปอีก ด้วยการใช้คำสาปจากระยะไกลของอินุมากิ ในขณะเดียวกัน การที่ยูตะพยายามควบคุมพลังของโกโจ ทำให้เห็นถึงการต่อสู้ได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพของยูตะ ตอนจบนี้แฟนๆก็เกิดข้อสงสัยว่ายูตะจะสามารถเอาชนะสุกุนะได้หรือไม่ แต่ก็มีความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่การคัดสำเนาพลังอินทนินของยูตะอาจยิงพลาดเป้า ถึงแม้จะมีความไม่แน่นอน แฟนๆหลายคนก็ยังคงคาดหวังว่า สิ่งนี้อาจเป็นทางให้ยูจิกลับมาเผชิญหน้ากับสุกุนะอีกครั้ง ซึ่งจะเป็นการปูทางไปสู่การประลองที่ทุกคนรอคอย การโจมตีครั้งต่อไปของยูตะในตอนที่ 262-2 การต่อสู้ระหว่างยูตะและสุกุนะก็ยังคงดำเนินไปอย่างตึงเครียด สุกุนะได้แสดงความคิดในใจเกี่ยวกับรูปแบบการต่อสู้และการตัดสินใจของยูตะ ตลอดการต่อสู้นี้ สุกุนะได้สังเกตหลายๆ อย่าง รวมถึงว่ายูตะยังไม่ถึงระดับของโกโจ แม้ว่าจะมีเทคนิค infinity และตาทิพย์ที่ทรงพลังมาก ยูตะพลาดและประเมินระยะทางจากสุกุนะผิดพลาดตลอดการต่อสู้ แต่พอได้ต่อสู้ไปเรื่อยๆ ยูตะเริ่มจะโจมตีและใช้พลังโจมตีต่อหน้าสุกุนะ ซึ่งสุกุนะที่สงสัยว่าทำไมยูตะถึงทำเช่นนั้น สุกุนะยังได้คิดเห็นว่ายูตะไม่เข้าใจพลังของโกโจ และยังคิดว่าเป็นการคัดสำเนาพลังอินทนิน ซึ่งนำไปสู่การระเบิดของพลังด้วยการชนเรดและบลู ตอนจบของตอนที่ 262-2 ยูตะได้ใช้อุปกรณ์บันทึกเสียงของอินุมากิเพื่อหยุดสุกุนะในขณะที่เขาเตรียมปล่อยพลังอินทนิน อย่างไรก็ตาม แฟนๆหลายคนสังเกตว่าลูกกลมสองลูกที่เป็นสัญลักษณ์ของการรวมตัวของเรดและบลูเพื่อสร้างพลังอินทนินไม่ได้รวมกันในขณะที่ยูตะกำลังเตรียมปล่อย ซึ่งสุกุนะยังตกใจกับพลังที่เป็นต้นตำรับ แผนการของยูตะ แฟนๆหลายคนเชื่อว่า พลังของยูตะอาจยิงพลาด ยูตะไม่ได้ต้องการกำจัดสุกุนะ เนื่องจากตัวละครนี้ยังคงมีความขัดแย้งที่ยาวนานกับยูจิทำให้เชื่อว่ามีแต่ยูจิเท่านั้นที่ควรเป็นคนจบสุกุนะ การต่อสู้ระหว่างยูตะกับสุกุนะ ยูตะมีกำลังอ่อนแรงลงในระดับหนึ่ง ดังนั้นมีความเป็นไปได้มากว่า พลังของยูตะอาจยิงพลาด อย่างไรก็ตาม ยูตะอาจคาดการไว้แล้ว และได้เตรียมการเพื่อให้พลังของเขายังมีค่าอยู่ จนถึงตอนนี้การขยายอาณาเขตของสุกุนะเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับจอมเวท ดังนั้น พลังของยูตะอาจกำลังเล็งไปที่ศาลเจ้าของสุกุนะ เป้าหมายของยูตะอาจเป็นการทำลายอาณาเขตของสุกุนะ แม้เพียงไม่กี่วินาทีการตัดสินใจนี้ อาจสอดคล้องกับการที่ยูจิได้ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างสุกุนะและเมกุมิให้อ่อนแอลง อาจป้องกันไม่ให้สุกุนะถ่ายโอนความเสียหายทั้งหมดไปยังเมกุมิ ยูตะเล็งเป้าหมายไปที่ศาลเจ้าของสุกุนะ อาจทำให้เขาอ่อนแอลง พอที่ยูจิและโทโดจะสามารถจบการต่อสู้ได้ สิ่งนี้อาจเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการปะทะกันของอาณาเขต ที่คาดการณ์กันมานานระหว่างยูจิและสุกุนะ และสุดท้ายตอนที่ 263 ที่จะออกในวันที่ 14 กรกฎาคม 2024 นั่นเป็นหนึ่งในตอนที่มีการรอคอยมากที่สุด แม้ว่าการจัดฉากของตอนที่ 262-2 จะบ่งบอกว่าเทคนิคคำสาปของอินุมากิได้ผล แต่ยังคงมีความเป็นไปได้ที่สุกุนะจะหลุดพ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาการใช้คำสาบานของเขาที่ใช้อยู่บ่อยครั้ง ถ้าเพื่อนๆต้องการแสดงความคิดเห็น สามารถพิมพ์พูดคุยได้ใต้คลิป ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับ แล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยครั้งต่อไป ขอบคุณครับ